เซรั่มถ้าเปิดขาย
ใช่
เท่าไหร่ฮะเซรั่ม
เซรั่มกะราคาไว้390
390
เซรั่มตัวสิวดีมากนะ
เขาส่งมาไง
จริงๆ
เทสอยู่
เซรั่มตัวสิวดีมากเดี๋ยวเอามาให้ลองแต่หนูจะทำเกี่ยวกับสิวเลยอะพี่
ต่างประเทศ ต่างประเทศสนใจเยอะ ครับผม
อ๋อ
หนูยังไม่ได้เจาะกับฝ้า หนูเอาสิวกับหน้าใส
อืมถ้าฝ้า
เอาแค่สิวเลยรักษาสิวเลยใช่
หรอ ถ้าฝ้าฉันรอนะ
<laughs>
เออเตรียม
โอ้ ทำไมไม่ทำแบบฟาหลุดวะ
ยังเอาทีละตัวก่อน งบยังไม่พอ
ถ้าฝ้าจะเอาหลุดเลยอ่ะมันต้องยาหมอถ้าเร็วๆนะ
อ๋อค่ะ
ใช่
ถ้าธรรมชาติต้องแบบเนี่ยเออเราต้อง
ป้าต้องมองจริงค่ะ
ดีเด้ถ้าแบบเห็นคนแบบคักๆอ่ะดังเลยเพราะว่าคนมันหา
กลัวกลัวสเตียรอยด์ด้วยอ่ะ ถ้าเกิดแบบเห็นผลเร็วอ่ะ
บอเอาสัก14 มื้อ ถ้า7 วันมันสเตียรอยด์แน่นอน แล้วพอหยุดใช้หน้าเขาจะพัง
ก็เอาของฉันไง3 วันก็เห็นละ
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่หน่อยเดี๋ยวเอานี่มาให้ลองด้วย
หมอนะ เออต้องออกเลยแพทย์ไงเออ
เดี๋ยวเอานี่มาให้ลองด้วยพี่หน่อยไอ
อะไร
หนูจะหนูทำแบบตัวแบบ คอลลาเจนกูต้าวิซี
ทำมั่ว
ไอรวมกันในหนึ่งซอง
เลิศ
เออ แล้ว
เออ
หนูจะเรียกว่าผงขาวผงเร่งขาว
เออค่ะเออ
อืม
น้อง
เพราะว่าผงขาวมันจะอันนี้หรือเปล่ามันจะเจือน
มันก็ต้อง
ไม่ไม่หนูไม่ได้เอาขึ้นหน้ากล่อง
คำจำกัด
หนูไม่ได้เอาขึ้นหน้ากล่องแต่หนูแค่พูด
จะบอกแค่ไลฟ์
เหมือนมันเป็นการพูดบอกเป็นการแบบเวลาที่เราพูดไลฟ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพูดให้คนติดปากติดหูเฉยๆแต่ว่า
ติดเออเออ
เวลาที่ใช้ยิง ad หรือว่าอะไรเราไม่ได้ยิงอยู่แล้วไง
ทำเลย จะเอาอะไรยิงเอามายิง
เพราะว่ามันจะเป็นตัวเร่งเลยอ่ะ เพราะหนูจะใส่ตอนนี้คือมัน mix ใส่กันแล้ว
คูณสาม
เออบอกเออ
ใช่ 3 in 1 เพราะตอนแรกอาจจะทำออกมาแยกตัวก็คือกูต้า
มันหลายตัวพูด
ใช่กูต้าคอลลาเจนวีซีแล้วก็เลยแบบที่เอามาผสมกัน3อัน แล้วก็ค่อยคนกินอย่างเงี้ย
สูตร 3 in 1ใช่
ก็เลยว่าเอ้ยเอามาใส่ในซองเดียวแล้วชงทีเดียวจบเลยดีกว่า
อืม
แค่โควต้าก็คริสตีนก็ข่าวนะ
อืม
เนาะ
คอลลาเจนไปอีกบัดนี้
อืมเราจะได้เนียนไหม
นี่ผลิตวัตถุธรรมชาติจะได้ระยะยาวไม่มีสารตกค้าง
ใช่ แล้วอร่อย
รับตัวแทนทีย่าจะได้ผลิตได้เยอะๆ
ออกมาโหลดพี่เซียวเอาไปขายนะ
ใช่ค่ะ
ลง กินแค่นั้น
อาโร่ลองอุ้มดิเหมือนแบบ
แล้วไงต่อวะ
อาโร่จะ
ก็ทำงานบ้านทั่วไปอ่ะทุกคนตื่นมาก็บ้านสะอาดนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บก็ซักเสื้อผ้าก็จะมีแค่ เสื้อผ้าห้องหนู มีห้องแป้งห้องแม่แค่นี้ ก็แยกซักว่าแบบ
หน้าเหมือนพ่อไหม
ก็แล้วแต่ว่าจะแยกซักไงไม่ให้มันปนกันอ่ะเพราะว่าถ้าปนกัน ถ้าซักวันเดียวกันหมดก็จะปนกันแน่ๆถูกปะ ก็แยกซักว่าแบบ เออแล้วเราจะมาสอนงานแม่บ้านใน TikTok ทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวก็สอน อืม
นี่ น่ารักไหม น่ารักไหม มือคนมึง
พ่อแม่ลูกเราไปก่อน ทีนี้ฮักเด็กขนาดกัน
เออ
ลูกกูยังพอ ถ้าสมมติว่าถ้ามีลูกก็คือ จ้างพี่เลี้ยงสอง ดูลูกหนึ่ง มาเอาแจกเอาให้น้องด้วย นะคะ โอ้ไหนบอกว่าปะกิน
กี่ขวบครับพี่
ลาวพม่ารับหมดค่ะ
ปีหนึ่ง
แต่ว่า พี่ เดี๋ยวพี่เขาจะเอาเบอร์ให้ใช่ไหมเดี๋ยวลืม เบอร์แม่บ้านอะเบอร์ไอ้
ได้เดี๋ยว
นายหน้า
มี
ซื้ออย่าง
โอ
แม่บ้านคนเดิมลา
้
ซื้ออย่าง
ออก
เดียวรักจังเลย
ซื้ออย่าง บอกอือหือ
เดี๋ยวพี่แบ่งให้ไม่มีอะไร โอ้ยรักกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบ่งให้หมดเลยอยากกินอะไรเดี๋ยวเพราะว่า
ชื่ออะไร ชื่ออย่าง เอา
เขาบอกเคยเห็นนี่น้องเขาบอกเคยมา
เซเว่นน่ะเดี๋ยว อ๋อ
ตอนนี้เคยเห็นอยู่
เดี๋ยวเซเว่นน่ะพี่แอน
น้องบอกเคยเห็น ลูกมูเรา
เอาไปนู่นเลย
หน้ากัน หน้ากัน
อาลินค่ะเรามูฟโต๊ะให้พี่ๆได้ไหม ได้ เจ้า ได้เจ้า พี่เลี้ยวขาเราย้ายโต๊ะได้ไหมเรากินเสร็จหรือยัง
พี่ปิมอยู่ไหนอะพี่มาไหม
มันออกไปแล้วมันมาแล้วแล้วมันก็
ไปเลย
ออกไปเมื่อกี้ มันกลัวรถติด
จะไปกลับห้องเหรอ
จะดูใช่ไหม
นี่พี่ยุ้ยจะดูหนูยังไม่ให้ค่าครูแกเลยวันนั้นหนูลืม
ดูพี่หน่อยอุ้ยไม่เอามันแพง
เอา
ไม่ต้องให้
บ้า
นี่มันแพงมากเลยนะไม่ต้องไปคิดมันเดี๋ยวกูต่อรองให้
ก็แบบนิดหน่อยก็ได้
ฮะ
เท่าไหร่วะพี่
พอเป็นครูแหม
โอ้
เท่าไหร่
ไม่ต้องบอกว่าพ่อเป็นครูอันนี้เป็นบรมครูเลย
เท่าไหร่ถึง 3,000 ปะ
โอ้ไม่ถูก
ก็หนูเคยดู 3,000 อ่ะหนูเคยดู 3,500 3,600 อ่ะ
ไปดูสูงสุด1,000
หนูเคยฟัง 3,000 อ่ะ
โอ้โห
งั้นถ้าพ่อ 3,000 ก็ถือว่าพอแพง
เพื่อนไปเราเจ็บ
เดี๋ยว ถ่ายรูปเดี๋ยวพวกเธอรีวิวถ่ายรูปให้นางดีกว่างานแม่นมากไหม
มาพี่เขามาให้พี่หน่อย
อยากได้งานแม่บ้านอุ้ยเอ็นดูจัง
พาลูก
พี่เขาไม่อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่แกะให้
หนูไม่กล้าเสี่ยงอ่ะทุกคนคือแบบหนูเอาแบบ
เดี๋ย
ให้นายหน้าหาให้ดีกว่า
วรีวิวให้นางดีกว่า จริงย่าเพราะว่า อย่าบอกแล้วไปขายงานให้ลาล่าเรียบร้อย บอกว่าแม่นมาก
แม่นมากแม่นจริง
แม่นจริงนะ
รู้ขายให้พี่ยุ้ยไง
แม่นจริง
มาบอลมาเนี่ย
เดี๋ยวพี่หน่อยโทรให้แม่นจริง แม่นแบบดูดวงดาวอะ
พี่เอลอยู่ที่ลูก
หาจากศูนย์ได้ค่ะ
ย่ากลับมา พี่ลาเคยดูหรือยัง
ถ้าลูกอยากกินอันนี้ลูก
ฮะ
พี่ลาเคยดูยัง
เพราะว่ามันใกล้
อย่าง
นี่ไง
นะถ้าหนูอยาก
เรามาเคยดู
ย่าน่าจะไม่ชอบเด็ก เด็กไม่ชอบหนู แล้วแป้งเหมือนเพื่อนแล้วเนี่ย ชื่ออะไรนะคะพี่เขาชื่ออะไรนะ เออพี่เออเขารู้จักหนูอยู่
คนที่เบิ้งอะบอก
อืม
อันข้างล่าง
แม่บ้าน
วุ่นวายดีจัง อุ้ยเก่งจังเลยป้าต่ายซื้อที่ไหนอะ เผื่อดาวมันหายเดียวโอ้ย จ้ะ ถ้าน้องจะกินน้องไปต้องไปนั่งกินนะคะน้องต้องนั่งกินตรงนี้น้องห้ามไปไหนอาดาอาดาดา
เล่นเด็กหน่อย
น้องต้องมานั่งตรงนี้แม่ถึงจะแกะให้น้องนั่ง
หาแม่
หาแม่ยัง
ให้มันเลอะที่เดียวนะลูกหนูนั่งตรงนี้นะคะ
หาแม่ไหมปะสัน
หนูนั่งตรงนี้นะคะให้มันเลอะที่เดียว
หาแม่ไหมแล้วลืม
นะคะ
หาแม่ไหมหรือหาแม่ไหม
หาแม่ไหม แม่ดูลูกหน่อยสิ เอาลูก เออไปใจมันฮักเด็กขนาดไหนป้าทุกวันมาหาแม่มา ขอบคุณคร
คัรับ
บ
ย่าหาเงินให้อาโรเลี้ยงลูกก่อนนะ คงเป็นงั้น หนูมีหน้าที่คลอดออกมาอย่างเดียว
ลำไย
บ่แม่นดอกตอนนี้มันก็เว้าได้อยู่ว่าแต่ออกมามันจังไหนมันก็อยากเลี้ยงนะ
เลี้ยงลูกนะ เลี้ยงลูกนะ เข้าใจไหม เลี้ยงได้ไหม
ครับ
เอานมให้ลูกกินทุก2 ชั่วโมง
อุ้ย
ชายมึงมีอันนี้ไหมที่ดูดน้ำมูกอ่ะ
นมพอดี
<laughs> พี่ลาว่าอย่างน่ะ
อยากได้ที่ดูดน้ำมูก เหนื่อยจริง
น่ารักมากพ่อ
อ๋อแม่อลินอิ่มแล้วเนอะบอกเลย
วันที่สามไลฟ์กี่โมงกับเจ้าสัวคะ
อลินอิ่มแล้วเนอะ
บ่ายมั้ง วันที่สาม
ไปเปิดไวน์ได้
บายบาย
มุดว่าถือพนาแป้ง
บาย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 บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
ฮะวันที่เท่าไหร่นะ
ที่สาม
วันที่3ไป โรงงานเจ้าสัว11 โมง
ไปเลิฟเลอร้อยเอ็ด
11 โมงค่ะ
ประมาณบ่ายๆน่าจะบ่ายมั้ง ไม่บ่ายก็เที่ยง
ส่งโลให้น้องใหม่
ใคร
แต่ยังอภิลา
อ๋อ ล่าง
แม่ถ้าไปตัวนุ่มอ่ะ
น้ำเลย
เดินไปตรงนี้